TikTok 101 ตอนที่ 7 สอนวิธีแชร์ TikCode บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินวาไอที25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแชร์ TikCode นะครับ หรือเหมือน QR Code ของโปรแกรม TikTok นั่นเองบนมือถือของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ TikTok ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าไปสู่หน้าต่างของ TikCode นะครับ แล้วก็กดหน้าต่างเดิมนะครับ คือโปรไฟล์นะฮะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กดนะครับ หน้าจอขวาล่างรูปฉันนะครับ หน้าคนนะฮะกดเข้าไปฮะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ คือหน้าต่างการแก้ไขโปรไฟล์นั่นเอง ส่วนวิธีการเข้า option นะครับ คือขวามือบนสุดคือจุด 3 จุดนั่นเอง กดเข้าไปครับ รอสักครู่หนึ่งจะมีหน้าต่างการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ TikCode อยู่ตรงไหนครับ เลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมานะครับ สังเกตอันแรกสุดเลยนะครับ เห็นไหม เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ 3 กรอบเล็กๆนะครับ แล้วก็มีขีด 3 ขีด เขียนว่า TikCode นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ คือ TikCode ของเรานั่นเอง เราสามารถให้เพื่อนนะครับสแกนได้กดเซฟลงมือถือเราก็ได้นะครับเนี่ยครับบันทึก QR หรือกดสแกน แค่นี้ก็จบแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ